สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ อ่ะต่อกันเลยเนาะกับปืนใหม่ในซีซั่น3อาวุธใหม่เนี่ยเราเล่นไปแล้ว2คลิปใช่ไหมของต้นซีซั่นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ปืนเดียวแล้วก็คือปืน Swiss K31 นั่นเองนะปืนนี้เนี่ยเป็นปืน sniper ใหม่ที่เข้ามาในซีซั่น3จุดเด่นของปืนนี้เลยเนี่ยเป็นปืนที่ชักกระสุนเร็วมากๆนะแล้วก็เป็นปืนที่เล็งค่อนข้างที่จะเร็วแน่นอนเลยปืนเนี่ยเป็นปืนที่เหมาะกับสาย quick scope เอามากๆแต่ปืนเนี่ยยิงแล้วอ่ะมีโอกาสนัดเดียวไม่ตายสูงเหมือนกันมันให้อารมณ์ประมาณMK2 ใน Modern Warfare เนาะแต่เป็น MK2 ที่มัน drop ลงมามากๆเว้ยเพราะ MK2 อ่ะโอกาสนัดเดียวมันตายกว่านี้เยอะเลยคือ sniper ใน Cold War เนี่ย damage มันก็เท่ากันนะเว้ยเนี่ย110คือ damage เริ่มต้นอ่ะมัน110ทุกปืนเลยแล้วก็พอใส่บาเรลที่เพิ่ม damage เนี่ยทุกปืนก็เพิ่ม132นะเว้ยแต่ปืนเนี่ยพอใส่เพิ่ม damage แล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่านัดเดียวมันก็ยังไม่ตายอีกว่ะแบบโอกาสนัดเดียวตายน้อยมากๆเว้ยถ้าเทียบกับปืนอื่นแล้วอะแบบถ้าจะนัดเดียวตายมันต้องยิงประมาณช่วงอกอะอย่างเดียวเลยเว้ยมันถึงจะนัดเดียวตายบางปืนเนี่ยมันอาจจะแบบยิงช่วงตัวเนี่ยนัดเดียวตายเว้ยแต่ปืนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องยิงช่วงอกอ่ะมันถึงจะนัดเดียวตายส่วนที่เหลือเนี่ยนัดเดียวเองไม่ตายแน่ๆโอเคเหมือนเดิมอะแบบไม่แต่งแต่ง5แล้วก็แต่ง8เนาะแต่ถ้าจะเอาเน้น quick scope อะแต่ง5จริงๆก็เหลือแล้วนะปืนเนี่ยไป Dark Matter แต่เรื่องของ Quick Scope อะปืนเนี่ยเป็นรองแค่ Pelington เว้ยเพราะความเร็ว aim down sight ปืนเนี่ยมัน600เว้ยแล้ว Pelington อะมัน550เนี่ยมันเป็นรองแค่ Pelington ไอ้นี่ที่เราเจอในคลิปไอ้นั้นป่ะไอ้คลิปอะไรวะพิพิชา ตะกี้ไมค์เองช็อตเหรอฮัลโหล เอาละเอาละเอาละไมค์เองยังไม่หายช็อตอีกเหรอวะ ไม่ไหวจริงว่ะอ่ะเดี๋ยวลอง test ความเร็วในการชักอยู่นะอันนี้ aim down sight นะความเร็ว aim down sight อ่ะเราพอชักกระสุน เนี่ยมันเร็วเนี่ยมันเร็วจะจัดเลยเนี่ย แต่ damage นี่ถือว่าไอ้นี่อยู่ต่ำมากเลย เนี่ยนัดเดียวมันไม่ตายเนี่ย ดูดิเลือดเหลือแค่นิดเดียวเองอ่ะโอ้โห เอาหัวว่ะจริงๆถ้าแบบเอาชัวร์เลยนะปืนเนี่ย แต่คลายเป็นหนอนคลายเป็นหนอนเลยวะหนุ่มหนอนอะไรวะ อุ้ยเยอะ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  โอ้โหไม่ตายแล้ว ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้ยขวาเข้า โอ้โห โอ้โหกว่าจะโดนไอ้บ้าเอ้ยหมดแม็กเลย ไม่ตายไม่ตาย โอ้ยไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย เนี่ยคือข้อเสียหลักๆของปืนนี้เลยมันนัดเดียวไม่ตายบ่อยมาก Pelington ที่ว่าหนักแล้วอ่ะคือมันยังมีโอกาสนัดเดียวเยอะกว่ามากพอปืนนี้มันเข้ามา Pelington มันกลายเป็นดูดีไปเลยอ่ะ ขอหัวเลยละกันพ่อหนุ่ม หัวอีกหนึ่งอุ้ยไม่โดนหัวไม่โดนไม่โดน ผมไม่ดิผมมา โอ้โหไม่ตายอีก โอ้ นั้นเดียวไม่ตายแล้ว ไม่ตายไม่ตายอีกแล้ว อ้าวโห เนี่ยมันไม่ตายบ่อยมากเลยนะเดียวเนี่ยโอ้ยก็แจม คือปืนเนี่ยถ้าเล่นแรกๆอ่ะลำบากจัดๆถ้าใครจะเก็บเวลนะ ก็โอเคแต่ง5เนาะอย่างแรกเลยผมไม่รอช้าเลยบาเรลแน่นอนเอาไปเลย 24.9 ใช้ทีมเนี่ย damage 20% เนี่ย fire rate 33% แล้วก็ bullet velocity 50% ไอไปเลยเอาไปเลยเป็นอย่างแรกที่ผมอยากจะใส่มากที่สุดเลยเนี่ยปืนบ้าอะไรวะขนาดระยะใกล้เผาขนนัดเดียวไม่ตายอย่างที่2เนี่ย rear grip นะตัวนี้เลย Airborne Elastic Warp นะ Aim Down Sight Speed 12% Feel Resistance 90% เอาไปเลยอันที่3เนี่ยเป็น optic นะตัวนี้เลยสุสานมาริโซมเอาคูณ2กับคูณ4มา คือกล้องเริ่มต้นของมันก็ไม่ได้ซูมลึกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าจะ quick scope อะผมว่าเอา optic ดีกว่าถ้าแบบพอดีพอดีก็เนี่ยสุสานมาริซูมเนี่ยคูณ2ก็ไว้ quick scope แล้วก็คูณ4เอาไว้แบบซูมเหมือนเนาะ critical ก็เปลี่ยนเป็น Scalpel นะ magazine นี่ก็อันนี้เลย8นัดนะ เพราะว่าบาเรลอันสุดท้ายเนี่ยมันหักกระสุนในแม็กด้วยเว้ยก็เลยเอา magazine เพิ่มมาเป็น8นัดนะอย่างที่5ก็เป็น body เนาะเป็นตัวนี้ SOF Target Designator เอา Level Distance แบบ Aim Down Sight เนี่ย 60% มา อ่ะอันนี้ aim down sight นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็เร็วกว่าตะกี้เนี่ยเนาะอันนี้ก็เวลาชักกระสุน โอ้โหอย่างกับ MK2 อย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบบตะกี้นะ โอ้ยลูกซองอีกแล้ว เนี่ยนี่ขนาดเพิ่ม damage เลยนะระยะใกล้ขนาดนั้นยังไม่ตาย โอ้โห ข้างบนอยู่กันเป็นตับเลย 2-3 คนน่ะ ลูกซองอีกแล้ว ว้า โอ้โหข้างหน้าข้างหลังเลยข้างหน้าข้างหลังเลย คือปืนเนี่ยถ้ามันเล็งไวกว่านี้มันจะเป็นอะไรที่มันดีมากเลยเว้ย เนี่ยสองนัดอ่ะไม่เป็นไรเว้ยแต่ถ้ามันเล็งเร็วอ่ะมันจะดีกว่านี้เว้ย โอ้โห เยอะเยอะเยอะนะใช้เยอะเยอะเยอะเลยปืนเนี่ยผมว่ามันควรไปอยู่ Marksman Rifle เว้ยถ้ามันจะชักแบบเร็วขนาดเนี้ยอย่าง MK2 อ่ะอันนั้นอ่ะมันเป็น Marksman Rifle จริงๆเว้ยโอเคแบบแต่ง8กันเนาะแต่ง8เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะหรอกอย่าง Muzzle เงี้ยก็เอาเป็นตัวนี้ Stabilizer .308 เอา Idle Sway Control มาเนี่ย 20% Under Barrel ก็เอาเป็นตัว Plateau Bipod นะเอา Sprinting Movement Speed นะ 6% แล้วก็ Stock เป็นตัว SS Combat Stock นะเอา Shooting Movement Speed 10% กับ Aim Walking Movement Speed เนี่ย 50% จริงๆ Shooting Movement Speed ของ Sniper ไม่ค่อยสำคัญอะไรเท่าไหร่ ที่เอาตัวนี้เพราะว่า Aim Walking Movement Speed ล้วนๆเลยเนี่ย 50% เนี่ยหรือถ้าใครอยากลองแบบหยาบๆเนี่ย Optic ก็เปลี่ยนเป็น Iron Sight ก็ได้นะ แต่ง8เนี่ยหลักๆที่เพิ่มมามันก็แค่ทำให้มันพิ้วขึ้นเนาะอย่างเช่นพวก Sprinting Movement Speed แล้วก็ Aim Walking Movement Speed แต่อันนี้ลองใส่แบบศูนย์หยาบดูไง ไม่ตายอีกแล้ว โอ้ไม่ตาย โอ้ย เออ โอ้โหมันเล็งรอเลย เฮ้ย โอ้โห5นัดไม่โดนเลยเหรอวะ โอ้โดนเป็นส่วนนัดเดียวตายคือช็อตตะกี้เนี่ยมันควรจะโดนตั้งแต่นัดแรกไหมวะ โอ้ โอ้โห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  แถวตอนเลี้ยงนะ ไม่ตาย โหนี่ขนาดเพิ่ม damage เลย โอ้โห2 นัด เฮ้ยไม่ตาย ไหนดูดิ โอ้โห นี่ขนาดใส่บาเรลเพิ่ม damage ไปนั่นน่ะไม่ตายอยู่หรอ คือกลายเป็นว่าจำตอนที่ไม่แต่งได้ปะพอเรายิงไปอ่ะมันนัดแรกไม่ตายแล้วมันยังเหลือเลือดแค่นิดเดียวเว้ยแต่พอใส่บาเรลเพิ่ม damage ไปอ่ะแล้วพอยิงนัดเดียวไม่ตายเลือดมันเหลือโอ้โหมัน ไม่ทัน สิ้นหวังกับปืนนี้จริงๆอ่ะ เอาตามตรงเลยนะถ้าจะเล่น snipe ประมาณเนี้ยไปเล่น Pelington ดีกว่าเยอะเลยจากใจผมเลยเว้ยอันเนี้ยไปเล่น Pelington ดีกว่า Pelington จากแต่ก่อนที่มันนัดเดียวไม่ตายก็เยอะนะแต่พอปืนนี้มันมา Pelington กลายเป็นปืนที่ดีเลย <laughs> เนอะสิ้นหวัง gaming ของจริงเลยแต่ถ้าใครชอบแบบ try hard ก็ เล่นปืนนี้ไป แต่อย่างที่ผมบอกเว้ยถ้าปืนเนี้ยมัน aim down sight เร็วกว่าเนี้ยมันก็เป็นปืนที่ดีนะเว้ยแบบยิงปุ้งต่อเนื่องต่อเนื่องได้อ่ะ คลิปหลังจากนี้อาจจะเป็นคลิปปืนใหม่ในซีซั่น3ที่จะไปเล่นใน Warzone นี่แหละนะครับโอเคคลิปนี้เนี่ยไปแล้วนะฮะเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ Go Dark.